สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชมแล้วก็ไหว้พระนำครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็มาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่วัด แม่นางปลื้มครับ สำหรับวัดแม่นางปลื้มก็สร้างขึ้นใน สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีครับ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ นี่ก็จะเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับภายในพระอุโบสถก็จะมีหลวงพ่อขาวครับที่ อยู่ในพระอุโบสถครับที่เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมากราบไหว้ขอพรครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวรับชมครับอีสานมวยพนาชาแนลครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระนำเนาะครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องและก็ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนำครับ สำหรับ วัดแม่นางปลื้มก็จะเป็นวัดที่บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่บูรณะ ตั้งชื่อวัดนี้ให้กับแม่ปลื้มครับ ครับตอนนี้ก็ได้ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วครับก็จะพาท่านผู้ชมมาเดิน รับชมภายในบริเวณรอบวัดครับ ไปรับชมพร้อมกันครับผม ครับสำหรับวัดแห่งนี้สมเด็จพระนเรศวรก็ได้สร้างเป็นอนุสรณ์ให้กับแม่ปลื้มครับ สมัยที่พระองค์เคยพายเรือผ่านมาแล้วก็จังหวะฝนตกนะครับ พระองค์ก็ได้ ไปขึ้นพักอาศัยกับบ้านแม่ปลื้มครับแล้วก็ได้ขอ น้ำจันทร์จากแม่ปลื้มเพื่อที่จะได้เสวย เพื่อที่จะทำให้ร่างกายได้อบอุ่นนะครับ และวันต่อมาก็พระองค์ก็ให้ทหารมารับแม่ปลื้มไปอยู่ในวังครับ แล้วก็จนแม่ปลื้มเสียชีวิต พระองค์ก็ได้จัดงานศพอย่างสมพระเกียรติ และได้ปฏิสังขรณ์วัดนี้ใหม่ครับ และได้ตั้งชื่อวัดว่า วัดแม่นางปลื้มครับ จนถึงปัจจุบันครับ ภายในวัดก็จะมีศาลแม่ปลื้มครับที่อยู่ภายในวัดครับ ตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาไหว้ขอพรจากแม่ปลื้มครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับชมคลิปครั้งต่อไป คลิปหน้าโอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ